สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ อยากรวย อยากเฮง อยากปัง มั่งมี อุดมสมบูรณ์ เงินทองไหลมาเทมา เลือกกระเป๋าหลากสี เอาแต่สีสดๆนะคะ เปิดซิป ตั้งไว้เลยค่ะ เลือกตามใจชอบเลยนะคะ สีต้องเป็นสีสดสด สดใส พลังงานจะได้ดีๆค่ะ ยายเพ็ญอยู่ที่ เมืองนอก ยายเพ็ญก็ ยังไม่เคยไหว้ ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ยายเพ็ญไหว้ ก็เลยตั้งตัวไม่ติด ทุกสิ่งทุกอย่างจัดซื้อหามาภายในวันนี้ และหาง่ายๆ ทุกอย่างมันมีอยู่แล้วค่ะ เทียนแดงก็มีอยู่แล้ว ส่วนผ้าปูโต๊ะก็มีอยู่แล้ว ข้าวสารก็มีอยู่แล้ว อันนี้เป็นข้าวสารแดงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ซื้อผลไม้ตามร้านที่มีอยู่ ขนมหวานก็มีพร้อม ชาก็มีพร้อม ชาห้าถ้วย เพราะว่าที่นี่มีร้านอาหาร ของคนต่างชาติค่ะ ไปหาซื้อได้สะดวกทันใจภายในหนึ่งวันค่ะ มีแต่ผลไม้ความหมายดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนผ้าปูโต๊ะสีแดง ยายเพ็ญไม่มีผ้า ก็เอากระดาษสีแดงใช้แทนผ้าปูโต๊ะได้ค่ะ ง่ายๆค่ะ